สำหรับสหรัฐอเมริกาแล้ว การสร้างสงครามก็คือการสร้างความมั่งคั่ง แตกต่างจากอิหร่าน สงครามคือความอยู่รอด สำหรับอิหร่าน สงครามคือความอยู่รอด ถอยไม่ได้ ถ้าถอยหลังคือสิ้นชาติ แบบเดียวกับอิรักซีเรีย อิหร่านนั้นเปิดตัวเรือบรรทุกโดรนลำใหม่ และอิหร่านนั้นจะต้องรู้เท่าทันเล่ห์กล และเป้าหมายที่แท้จริงของอเมริกา เพราะสงครามสำหรับสหรัฐอเมริกานั้นคือการสร้างความมั่งคั่ง ดังนั้นอิหร่านกำลังเผชิญกับบททดสอบสำคัญในการรักษาอธิปไตย และเสถียรภาพของประเทศ ท่ามกลางแรงกดดัน จากเกมการเมืองของชาติตะวันตก ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่าน โดยใช้หัวข้อในการกล่าวหาเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ สิ่งนี้เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับอนาคต ดังนั้นอิหร่านจึงขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้นำในการรักษาอำนาจและป้องกันการแทรกแซงจากภายนอก นี่เป็นตัวกำหนดทิศทางของภูมิภาคตะวันออกกลาง แม้ว่าอิหร่านนั้นจะยืนยันเสมอว่าโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองนั้นเกิดขึ้นเพื่อสันติและเป็นการพัฒนาพลังงาน แต่เหล่าชาติตะวันตก โดยเฉพาะอิสราเอล กลับมองว่านี่คือภัยคุกคามครั้งใหญ่ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยกล่าวว่าอิหร่านนั้นไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ นี่ยิ่งทำให้เกิดคำถามถึงความน่าเชื่อถือของข้อกล่าวหาต่ออิหร่านที่มีมาตลอด สี่สิบ ปี นี่เป็นเพียงข้ออ้างในการสร้างความชอบธรรมในการโจมตีอิหร่าน เหมือนดังที่เคยเกิดขึ้นในยุคอิรัก ในยุคของซัดดัมฮุสเซน ดังนั้น ความพยายามจากภายนอกที่จะเข้ามาแทรกแซงอิหร่าน ซึ่งนอกเหนือจากข้อกล่าวหาในเรื่องนิวเคลียร์แล้ว มีความพยายามอย่างต่อเนื่องจากภายนอก โดยเฉพาะจากทั้งสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลที่จะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นการโน้มน้าวให้ทหารระดับสูงแปรพักตร์หรือการยุยงให้เกิดการประท้วงเพื่อล้มล้างรัฐบาล ความพยายามที่จะผลักดัน อดีตพระมงกุฎราชกุมารเลซาปาราวี ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ นี่เป็นรูปแบบที่สหรัฐเคยใช้ได้ผลมาแล้วกับในหลายๆประเทศ อิหร่านนั้นตระหนักถึงกลยุทธ์เหล่านี้เป็นอย่างดี และคงได้เตรียมการรับมืออย่างรัดกุม อิหร่านมีการวางผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำไว้ล่วงหน้า เพื่อป้องกันการเกิดสุญญากาศทางอำนาจ และที่สำคัญท่านผู้นำสูงสุดยังคงสามารถควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศไว้ได้อย่างมั่นคง ให้การปลุกระดมมวลชนของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลจึงไม่ประสบความสำเร็จดังที่เกิดขึ้นในซีเรีย นอกจากนี้อิหร่านเลือกที่จะตอบโต้อย่างระมัดระวัง โดยหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับสหรัฐอเมริกา อิหร่านใช้วิธีตอบโต้ผ่านพันธมิตร เช่นในภูมิภาคอย่างกลุ่มฮิสบอลเลาะห์หรือกลุ่มฮามาส เป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง นั่นก็คือการควบคุมทรัพยากรและเส้นทางการคมนาคมที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางการขนส่งน้ำมันผ่านช่องแคบฮอร์มุซ ซึ่งอิหร่านนั้นเป็นผู้กุมยุทธศาสตร์สำคัญแห่งนี้ไว้ ดังนั้นการเข้าควบคุมอิหร่านจะทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถควบคุมปริมาณน้ำมันอย่างมหาศาลจากเอเชียกลาง
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนเรา เข้าไปดูสินค้าที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ